สวัสดีค่ะนักเรียนป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกันนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะในหน้าที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะเด็กๆอ่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะบทเรียนใน หนังสือเรียนก่อนนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสามสิบเอ็ดนะคะจากนั้นเราก็มาอ่านนะคะเรื่องที่หนึ่งเสียงรอบตัวเราพร้อมกันเลยนะคะเสียงรอบตัวเรามีมากมายโดยเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงเช่นเมื่อเราเป่าขลุ่ยอากาศที่อยู่ในขลุ่ยจะเกิดการสั่นและทำให้ลำขลุ่ยเกิดการสั่นจึงเกิดเสียงขลุ่ยเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอ่าเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะตามธรรมชาติก็เช่นเสียงฟ้าร้องเสียงน้ำตกนะคะแล้วก็เสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ยกตัวอย่างเช่นเสียงรถยนต์นะคะหรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็เสียงดนตรีนะเสียงแตรรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะ เสียงที่คนเปล่งออกมาจากเสียงที่คนเปล่งออกมาเพื่อใช้ในการสื่อสารจะมีเส้นเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะจำเอาไว้นะคะว่าเสียงที่คนเปล่งออกมาเนี่ยจะมีเส้นเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะและนักเรียนก็เคยจับอยู่ที่ลำคอนักเรียนใช่ไหมคะว่าลำคอของนักเรียนสั่นใช่ไหมคะแสดงว่า สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั้นจะต้องเป็นวัตถุที่สั่นได้ใช่ไหมคะลำคอของเราก็เป็นไงคะสั่นเหมือนกันนะคะ สังเกตได้โดยการใช้มือจับที่ลำคอขณะเปล่งเสียงเวลานักเรียนอ่านหนังสือในหน้าที่สามสิบเอ็ดนักเรียนลองเอามือจับที่ลำคอนะคะว่าลำคอของนักเรียนเกิดการสั่นไหมนะคะเพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงหมายถึงอะไรทางครูถามก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงใช่ไหมคะอ่ะ แหล่งกำเนิดเสียงหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงแล้วเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดจากการสั่นของวัตถุนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็มาดูข้างล่างอีกเนาะ มาดูข้างล่างของหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางนะคะดังนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่ด้านหน้าของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถึงจะได้ยินเสียงเราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านหน้าของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะเวลาที่คุณครูสอนอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ยคุณครูอยู่หน้าห้องเรียนคุณครูเดินไปหลังห้องเรียนเวลาคุณครูพูดนักเรียนในห้องก็ได้ยินเสียงหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะไม่ว่าคุณครูจะยืนที่ตำแหน่งใดๆในห้องนะคะนักเรียนก็จะได้ยินเสียงคุณครูใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูในหน้าที่สามสิบสองนะคะเกร็ดน่ารู้นะคะหน้าที่สามสิบสองค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่สามสิบสองเลยนะคะเกร็ดน่ารู้อ่านักเรียนเห็นไหมคะว่าเนี่ยเป็นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณครูขึ้นจอใหญ่ๆเลยนะ อันนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆใครทราบบ้างบอกคุณครูได้ไหม นี่เขาบอกว่ารูปที่สิบห้านะคะการขัดสีกันของปีกจิ้งหรีดนะคะอ่ะทีนี้มาอ่านเลยค่ะหน้านี้น่าสนุกมากๆเลยรู้หรือไม่ว่าเสียงของสัตว์บางชนิดไม่ได้เกิดที่ลำคอตัวอย่างเช่นเสียงของจิ้งหรีดนะคะเกิดจากการขัดสีกันของปีกนะคะจึงทำให้ปีกสั่นนะคะแล้วก็ทำให้มีเสียงนั่นเองนะคะจำไว้นะคะที่ เวลานักเรียนเนี่ยได้ยินเสียงจิ้งหรีดจิ้งหรีดไม่ได้ร้องออกมาจากลำคอนะคะจิ้งหรีดเนี่ยเกิดจากการขัดสีกันของปีกจิ้งหรีดนะคะแล้วก็มีสัตว์อะไรอีกลูกมีตั๊กแตนใช่ไหมคะนอกจากจิ้งหรีดแล้วก็มีตั๊กแตนตั๊กแตนก็ใช้ปีกนะคะที่ทำให้เกิดเสียงเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปนะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูนะคะในหน้าที่สามสิบสามนะคะเสียงในชีวิตประจำวันของเรานะคะเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะแล้วก็เสียงสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางเลยจำเอาไว้เลยเห็นไหมคะว่าในสวนหรือว่าในสนามหญ้าเนี่ยมีเด็กๆมาเล่นดนตรีใช่ไหมคะเด็กๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะแล้วทีนี้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นยังไงคะก็ได้ยินเสียงดนตรีนะคะไม่ว่าคนปั่นจักรยานผ่านไปก็ได้ยินเสียงนะคะอ่ะเด็กที่นั่งชิงช้าก็ได้ยินเสียงเหมือนกันแสดงว่าในเนี้ยนะคะทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงเด็กๆเล่นเล่นดนตรีที่อยู่ตรงกลางนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ อ่า เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะเด็กๆแบบฝึกหัดบทที่สองค่ะคุณครูจะใช้หนังสือเรียนนะแต่ว่าเด็กๆนะคะให้ใช้ แบบฝึกหัดในหน้าที่สามสิบหกนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสามสิบหกค่ะ หน้าที่สามสิบหกนะคะข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบหกนะคะแต่ว่าคุณครูจะใช้หนังสือเรียนในหน้าที่สามสิบสี่เพื่อพานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะลูกนะมันเหมือนกันนะแต่ว่าแค่แตกต่างกันแค่ว่าอันนึงเป็นภาพสีอันนึงเป็นภาพขาวดำนะคะให้นักเรียนดูในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบหกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราต้องทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องเอ๊ะนักเรียนเคยเห็นที่เขาเล่นดนตรี โดยการใช้แก้วไหมคะ อ่าเดี๋ยวยังไงคุณครูจะเปิดให้ดูนะ อ่าช้อยกอไก่ค่ะเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงคือแก้วและก็น้ำถูกไหมเอ่ยนักเรียนแหล่งกำเนิดเสียงนั้นคือแก้วแล้วก็น้ำถูกไหมคะเขาถามนะว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะข้อที่ขอไข่ค่ะการทำให้แก้วน้ำสั่นจึงทำให้เกิดเสียงอันนี้ถูกหรือผิดถูกไหมหรือว่าข้อคอควายคะ การจับแก้วน้ำให้แน่นจึงเกิดเสียงเอ๊ะเกี่ยวกันไหมคะเวลานักเรียนดื่มน้ำเนี่ยนักเรียนจับแก้วน้ำให้แน่นๆเนี่ยมันสามารถเป็นเสียงดนตรีจากแก้วได้ไหมคะอ่านักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คุณครูคิดว่าข้อคอควายนะคะที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะแหล่งกำเนิดแสงเอ่อแหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็เป็นแก้วแล้วก็น้ำนะคะเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าตัวแก้วกับน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงใช่ไหมคะแล้วจากนั้นพอเราเอามือเนี่ยมาถูที่แก้วนะคะแก้วเกิดการสั่นค่ะน้ำในนั้นก็เกิดอ่ะขอขอโทษค่ะนักเรียนน้ำที่อยู่ในแก้วนั้นเกิดการสั่นใช่ไหมคะพอเกิดการสั่นก็เลยทำให้เกิดเสียงนะคะอ่ะแสดงว่าข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนะคะการจับแก้วให้แน่นจึงทำให้เกิดเสียงต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สองค่ะข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้นะคะคุณครูก็ มีเสียงรถบรรทุกเสียงฟ้าร้องเสียงน้ำตกแล้วก็เสียงวิทยุค่ะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะจำแนกว่าเสียงต่างๆที่คุณครูกล่าวไปนั้นน่ะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอ่ะก็ไก่นะคะเขาบอกนักเรียนว่า เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีเสียงรถบรรทุกเสียงฟ้าร้องเอ๊ะถูกไหมคะมันจัดอยู่ในอ่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกอีกว่าเสียงน้ำตกเสียงวิทยุเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถูกไหม อ่ะขอไข่ เสียงน้ำตกเสียงวิทยุค่ะถูกไหมคะเสียงน้ำตกเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงวิทยุก็เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกไหมคะ แล้วยังบอกไปอีกว่าเสียงรถบรรทุกแล้วก็เสียงฟ้าร้องเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถูกไหมคะ อ่านักเรียนลองคิดนะหรือว่าคอควายเสียงรถบรรทุกเสียงวิทยุนะคะจัดอยู่ ในกลุ่มเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกไหมหรือว่าเสียงฟ้าร้องเสียงน้ำตกคะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักเรียนว่าข้อไหนคะที่จัดประเภทถูกต้องคะ อ่าคุณครูบอกว่าข้อคอควายนักเรียนล่ะคะบอกคุณครูได้ไหมว่านักเรียนเอาข้อไหน อ่านะคะใครจะตอบเหมือนคุณครูแต่ก็ต้องมีเหตุผลด้วยนะต่อไปนะคะนักเรียนก็มาดูแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ อ่ามาแล้วหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะของคุณครูเนี่ยจะเป็นภาพสีนะคะซึ่งเอามาจากในหนังสือเรียนของนักเรียนนั่นเองนะคะข้อที่สามในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ รถพยาบาลคันหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนนและเปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทางคำถามถามว่าคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียงอ่าคุณอยู่ตำแหน่งใดคะมี A B C D และก็ E ค่ะนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมให้นักเรียนวงกลมนะคะวงกลมล้อมรอบนะคะสัญลักษณ์ A ถึง E นะคะนักเรียนคิดว่าใครบ้างที่สามารถได้ยินเสียง สัญญาณรถพยาบาลที่วิ่งอยู่บนถนนแต่คุณครูนะบางทีคุณครูอยู่ในห้องเนี่ย คุณครูก็ได้ยินเสียงนะคะเด็กๆรถพยาบาลเนี่ยนะ มันเป็นสัญญาณที่เราขอทางใช่ไหมคะอ่ะคุณครูบอกว่า มี ภาพ A ค่ะ A เนี่ยก็ได้ยินนะคุณครูคิดว่า A ก็ได้ยินเพราะว่า A เนี่ยอยู่ข้างหน้ารถพยาบาลเลย B เห็นไหมเห็น C เห็นไหมคะ เห็นเหมือนกันค่ะแล้วก็มี D ก็เห็นค่ะ E ก็เห็นเหมือนกันนะคะแสดงว่าทุกคนที่อยู่รอบๆรถพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงคะได้ยินเสียงรถพยาบาลหมดเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็ มาดูนะคะในหน้าที่สามสิบแปดนะคะให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสามสิบแปดด้วยนะคะข้อที่สี่ค่ะ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงนะคะในรูปแบบผังมโนทัศน์ได้อย่างไรนะคะเขามีคำให้นักเรียนเลือกไปเติมนะคะมีคำว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะคะนี่ค่ะแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็มีตามธรรมชาติแล้วก็มีทุกทิศทางนะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกไปเติม ลงไปในช่องว่างที่เขากำหนดให้นะคะอ่ะเสียงเอาฝั่งนี้ก่อนนะนักเรียนนักเรียนดูเมาส์คุณครูด้วยนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นของจุดๆของอะไรคะมีอยู่สามคำ ของแหล่งกำเนิดเสียง ตามธรรมชาติหรือว่าทุกทิศทางคะเสียงเกิดจากการสั่นของอะไรคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะแบ่งเป็นนะคะแบ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงจุดๆๆแล้วก็มาแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ่ะ แบ่งเป็นอะไรคะ แบ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะอ่ะเราก็ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะเสียงเคลื่อนที่จุดๆๆทำไมคะ เสียงเคลื่อนที่เหลือแค่คำเดียวค่ะคำว่าทุกทิศทางนักเรียนก็เอามาเติมได้เลยนะคะ อ่าเสียงเคลื่อนที่ทุกทิศทางเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในหน้าที่สามสิบเก้านะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่สามสิบเก้าค่ะอ่าคุณครูกำหนดนะคะเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัวเราคุณครูกำหนดมาให้แล้วนะคะ เสียงน้ำตกเสียงกีตาร์เสียงนาฬิกาปลุกนะคะแล้วก็เสียงฟ้าร้องเสียงคลื่นทะเลนะคะนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า เสียงรถยนต์เนี่ยเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ อ่าเป็นเสียงที่ มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะเสียงเสียงรถยนต์นะคะต่อไปอันนี้ให้นักเรียนทำเองแล้วนะ เสียงน้ำตกนะคะเสียงน้ำตกเนี่ยเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหมคะเสียงน้ำตกเป็นไหม อ่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะต่อไปเสียงกีตาร์ค่ะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะต่อไปเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันค่ะเสียงฟ้าร้องเป็นเสียงที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วก็เสียงคลื่นทะเลล่ะคะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะเอ๊ะเด็กๆคนไหนคะไปทำให้เกิดคลื่นที่ทะเลมีไหมไม่มีแสดงว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะเปิดย้อนกลับมาในหน้าที่สามสิบห้านะคะให้เด็กๆนะคะเปิดแบบฝึกหัดย้อนกลับมาในหน้าที่สามสิบห้าเพื่อว่าคุณครูจะพาเด็กๆนะคะวาดรูปหรือเขียนสิ่งที่เรียนรู้ในบทนี้บทนี้เกี่ยวกับอะไรคะเสียงรอบตัวเราใช่ไหมคะนักเรียนเรียนรู้อะไรบ้างนะคะในบทนี้ก็ให้นักเรียนนะคะ สื่อความหมายเป็นรูปภาพหรือว่าจะเขียนบรรยายใต้ภาพก็ได้นะคะซึ่งคุณครูเนี่ยก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเด็กๆนะคะสามารถอบอกว่าอ๋อคุณค krutukta ผมมีไอเดียของของผมอยู่นะคะผมคิดว่าผมจะวาดแบบนี้ก็ได้นะคะเรียนแต่ขอให้เกี่ยวกับอะไรคะเสียงรอบตัวเรานะคะ มาดูตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ นี่ นักเรียนจะวาดตรงนี้ลงในหน้าที่ สามสิบห้าก็ได้นะคะนักเรียนจะวาดในหน้านี้ก็ได้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะแล้วก็วาดได้หรือว่า ตัวอย่างอีกตัวอย่างค่ะอ่าเปิดหรือยังผ้าม่านเปิดแล้วนะคะอ่ะจะเป็นตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะการเกิดเสียงนะคะจากเครื่องดนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นการดีดสีตีเป่านะคะจึงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะคะเมื่อเกิดการสั่นสะเทือนแล้วเนี่ยเสียงก็เป็นไงคะก็ออกมาจากเครื่องดนตรีนั้นๆใช่ไหมคะกีตาร์เนี่ยนักเรียนกีตาร์เนี่ยถ้าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยมีเสียงไหม ไม่มีเราต้องเป็นไงคะดีดที่สายมันใช่ไหมคะสายมันเกิดการสั่นก็เลยทำให้มีเสียงออกมา กลองก็เหมือนกันค่ะ หนังกลองหรือว่าหน้ากลองเนี่ยเป็นไงคะสั่นใช่ไหมคะพอเกิดการสั่นมันก็ย่อมมีเสียงออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เสียงนะคะหรือว่าทิศทางนะคะทิศทางจากแหล่งกำเนิดเสียงนักเรียนก็สามารถวาดลงไปได้นะคะพร้อมกับเขียนนะคะเขียนบอกด้วยว่าสิ่งที่เราวาดนี่คืออะไรนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าสิ่งที่นักเรียนวาดเนี่ย สอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนผ่านมาไหมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากนักเรียนนะคะให้ทำหน้าที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ